ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่องกันสักพักระยะหนึ่งเสียก่อนนะ ด้วยการสร้างความรู้สึกรับรู้ของการหายใจเข้าออกของตัวเราเอง นั่งตามอิริยาบถให้สบายไม่ต้องพนมมือ นั่งให้สบายที่สุด ไม่ต้องไปเกร็งร่างกาย แล้วก็ไม่ต้องไปเพ่งไปจดไปจ่อไปจ้อง วางใจทุกสิ่งทุกอย่างหยุดคิดดับความคิดดับความกังวลด้วยการ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ฟังไปด้วย แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆสักสองสามเที่ยว แล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆความคิดต่างๆก็จะดับก็จะหยุดกายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้น สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราก็จะเด่นชัด เรามีความรู้สึกรับรู้อยู่เราพยายามสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ลุกจากที่ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่เลยทีเดียวตั้งแต่รู้ตัว ความรู้สึกก็จะตั้งมั่นขึ้นนั่นแหละสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันรู้กาย เราก็พยายามประคับประคองความรู้สึกให้ต่อเนื่อง จะลุกจะก้าวจะเดิน ก็รู้ กายรู้ความปกติของจิต จะเห็นเป็นสองส่วน ความรู้สึกตัวที่เราสร้างขึ้นมานี้เขาเรียกว่าสติ ถ้ารู้ได้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ จิตปกติเราก็รู้ปกติ จะลุกจะก้าวจะเดินจิตรับรู้อยู่ในกายสติคอยดูรู้อยู่ ความรู้สึกรับรู้ของการเดินจิตก็จะรับรู้ตั้งแต่ก้าวแรก จะเข้าห้องส้วมเข้าห้องน้ำจิตก็นิ่งอยู่ จะทำกับข้าวกับปลาจิตก็นิ่งอยู่ จะล้างหน้าล้างตาจิตก็นิ่งอยู่ นั่นแหละเราต้องเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่ใช่ว่า เราจะไปฝึกแต่เฉพาะเวลาไปตั้งใจทำตั้งสติทำเวลาเดินเวลานั่ง ทีละห้านาทีสิบนาที ทีละชั่วโมงไปนั่ง อันนั้นเป็นแค่เพียงอิริยาบถของกายเท่านั้นแหละ เราต้องพยายาม สร้างความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมาสติระลึกรู้ตัวเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าความรู้สึกตัวพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่เราอย่าไปเกียจคร้านในการสร้างความรู้สึกตัวตรงนี้ อย่างอื่นค่อยว่ากัน ให้ปัญญารอบรู้ในความคิดในอารมณ์ อันอื่นค่อยว่ากันเพียงแค่เราสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง เขาจะค่อยรู้จากน้อยๆไปหามากๆส่วนธรรมชาติของจิตนั้น เวลานี้เขายังเกิดส่งออกไปภายนอกอยู่เขายังหลงอยู่ บางทีก็ความคิดอาการของขันธ์ห้าก็ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตอยู่ มีกันทุกคนนั่นแหละจะมีมากหรือว่ามีน้อยเท่านั้นเอง เราต้องพยายามมัน สร้างความรู้ตัวแล้วก็รู้ลักษณะอาการของจิตเวลาจิตเกิดจิตก่อตัว เรารู้จักดับรู้จักควบคุมเราดับควบคุมจิต แล้วก็สังเกตการเกิดของขันธ์ห้า ขณะขันธ์ห้าเขาเกิด จิตของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมเองเอง แล้วก็เร็วไวมากทีเดียว ขณะที่เขาเคลื่อนเข้าไปรวมถ้าเรารู้เท่าทันตอนนั้นจิตก็จะดีดตัวออกจากความคิด ออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ถ้าเราเห็นตรงนี้ชัดเจน เราก็จะเข้าใจในเรื่องอัตตาทันทีเข้าใจในเรื่องอนัตตา พอแยกออกดีดออก เขาก็จะว่างโล่งโปร่งกายก็จะเบาจิตก็จะว่าง ว่างในความว่างนั้นมีดวงจิตอยู่ สติก็ตามความรู้ตัวของเรารู้อาการเกิดการดับของขันธ์ห้า นั่นแหละพอเขาจบลงอนัตตาความว่างเปล่าก็เข้ามาปรากฏ นี่แหละเขาเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้ารอบรู้ในกองสังขาร เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาบางทีก็เป็นเรื่องอดีตบางทีก็เป็นเรื่องอนาคตบางทีก็เป็นกลางๆที่พระพุทธองค์บอกว่าเป็นขันธ์เป็นกองของใครกองของมันอยู่ จิตของเราเข้าไปรวม ทำให้เกิดอัตตากายก็เลยหนักจิตก็เลยหนัก เอาวิชาความไม่รู้ตรงนี้มาครอบเอาไว้ ก็เลยเกิดความหลง แถมไม่หนำซ้ำจิตของเราก็ยังเป็นทาสของกิเลสอีกด้วย เป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของกิเลสมีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยาก ความอยากทุกชนิดนั่นแหละ อยากอย่างหยาบอยากอย่างละเอียดแต่อยากความอยากอย่างหยาบนี้จะ มองเห็นได้ชัดเจน ความอยากอย่างละเอียดนี้จะ ยาก ถ้าไม่วิเคราะห์จริงๆอยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากไปไม่อยากมา แม้ตั้งแต่อยากจะรู้ธรรมอยากจะได้รับความสงบอยากจะได้รับความสุข ก็ปิดกั้นเอาไว้หมดเลยทีเดียวถ้าเป็นความอยากที่เกิดจากตัวจิต ท่านถึงบอกว่าให้ละทิฏฐิละความคิดเห็นเก่าๆที่เกิดจากจิตเกิดจากปัญญาเก่าๆน้อมนำเอาปัญญาของพระพุทธองค์ เอาไปวิเคราะห์เอาไปใช้การเจริญสติเป็นอย่างนี้ เรารู้ไม่ทันต้นเหตุของจิตเราก็ใช้สมถะเข้าไปดับ เข้าไปควบคุมขณะที่จิตเกิดนั่นแหละ ขณะที่ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตนั่นแหละถ้าเรารู้ต้นเหตุไม่ทันเราก็รู้จักควบคุมรู้จักดับเอาไว้ กำลังสติก็จะมากขึ้น กำลังจิตก็จะนิ่งขึ้น ถ้าเราสังเกตทันเมื่อไหร่เขาแยกกันได้เมื่อไหร่นั้น จิตว่างสติของเราก็จะตามดูไม่ใช่ว่าไม่ให้ตามดูนะ ให้ตามดูขันธ์ห้าให้จบเรื่องทุกเรื่องให้จิตรับรู้ เห็นตามสภาพความเป็นจริง ถ้าจิตเข้าไปรวมกับความคิดนั้นถึงให้ดับให้หยุด ถ้าเราดับไม่ได้หยุดไม่ได้ก็นั่งดูสติดู รู้ ไปจนจบเรื่องเมื่อเขาอ่อนกำลังแล้วค่อยดับ ค่อยควบคุมใหม่ จนกว่าเราจะแยกได้ตามดูได้ก็จะเข้าสู่วิปัสสนา วิปัสสนาคือรู้แจ้งเห็นจริง สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงข้อแรกในอริยมรรคในองค์แปดเลยแหละทีเดียว ถ้าเรารู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็ตามทำความเข้าใจมันก็ถูกไปตลอดสาย อะไรเป็นกุศลหรือว่าอะไรเป็นอกุศลเราก็รู้จักละรู้จักดับ ทุกคนมีบารมีกันสร้างบารมีมาดี ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกคนก็มีศรัทธาน้อมกายเข้ามา แต่อยู่ในระดับของการให้ทาน สร้างบารมีทานกันเยอะ แต่การเจริญสติที่ต่อเนื่องเข้าไปเดินปัญญาแยกรูปแยกนาม เพียงแค่สร้างความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราสร้างได้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง วันทั้งวัน ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องกันเรามีต่อเนื่องกันห้าถึงห้านาทีไหมสิบนาทีไหม ทำอย่างไรถึงรู้ตัวได้ทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก อันนี้ต้องขยันหมั่นเพียรจริงๆถ้าเราแยกรูปแยกนามได้ตามทำความเข้าใจได้ ตามดูตามรู้ตามเห็นได้กำลังสติถึงจะเป็นมหาสติ ถึงเราแยกได้เราไม่ตามทำความเข้าใจได้เราไม่ตามทำความเข้าใจทุกเรื่องเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีก เราแยกได้ตามดูได้แล้วก็มาละกิเลสอีก มาทำความเข้าใจทำความเข้าใจแล้วค่อยละนิวรณ์ธรรมต่างๆซึ่งเป็นเครื่องกลางกั้นจิตของเราเป็นอย่างไร ขณะตื่นตัวอยู่นี้จิตของเรามีความกำหนัดยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงในเรื่องของราคะรูปรสกลิ่นเสียงหรือไม่ จิตของเรามีความอาฆาตพยาบาทเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุมแล้วก็รู้จักให้อภัยทาน อโหสิกรรม มองโลกในทางที่ดีคิดดี จิตของเรามีความฟุ้งซ่านเรื่องอะไรเราก็รู้จักดับ สติของเราพลั้งเผลอ ความรู้สึกตัวเราพลั้งเผลอเราก็พยายามกระตุ้นความรู้สึกขึ้นมาใหม่เขาจะอ่อนตัวลงอย่างไรเขาจะขาดอย่างไรเราก็พยายามสังเกตดู เราก็พยายามรู้ ส่วนสมองส่วนบนนี้แหละส่วนสติ ใจของเราหรือว่าจิตของเราวิญญาณของเราอยู่กลางใจนั่นแหละ ให้พยายามสังเกตดูดีๆอย่างเวลาเราตกใจ ใจมันจะผวาอยู่ตรงไหน มันจะเกิดอยู่ตรงไหน เกิดความสุขเวลาเกิดปิติทำอะไรได้รับความสำเร็จลุล่วงลงไปเกิดความสุขเกิดปิติ ใจของเรามันเกิดขึ้นที่ตรงไหนเราพยายามดูอยู่ที่รู้อยู่ที่ตรงนั้น ก็อยู่ที่กลางใจของเรานั่นแหละไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอก แต่เราขาดการสังเกตขาดการวิเคราะห์ที่ต่อเนื่องแล้วก็ขาดการรักษา ก็เลยปล่อยเลยตามเลยปล่อยเลยตามเลย จากวันเป็นเดือนเป็นปี หลายปีไม่ใช่เฉพาะหลายปีหลายภพด้วยหลายกัปหลายกัลป์ด้วย เราก็ต้องพยายามฝึกฝนตนเราตัวเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราแล้วไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้ จะไปฝึกหัดปฏิบัติธรรมที่โน่นฝึกหัดปฏิบัติธรรมที่นี่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นการสร้างบารมีให้กับตัวเราถึงเราไม่เข้าใจเราก็พากันไปเถอะขณะที่มีกำลัง ครูบาอาจารย์ท่านไหนที่ท่านชี้แนะแนวทางให้เราก็ไป ประพฤติไปปฏิบัติขัดเกลาตัวเราเองถ้าถึงเวลาแล้วก็ตัวเรานี่แหละเป็นอาจารย์ของเรา สติของเราที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละเป็นอาจารย์คอยตรวจสอบจิตของเรานอกนั้นก็เป็นการสร้างบารมี ถ้าเรารู้จักจิตรู้จักเดินปัญญาทำความเข้าใจได้เราก็จะได้ทำฟังธรรมะตลอดเวลา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เรา ขณะที่เรายังมีกำลังอยู่ให้พยายามทำความเพียร ขณะที่หมดกำลังแล้วก็คงจะหมดสภาพ พยายามทำดำเนินไป ล้มแล้วก็ลุกใหม่ล้มแล้วก็ลุกใหม่พลั้งเผลอแล้วก็เริ่มต้นใหม่แก้ไขใหม่อยู่ตลอดเวลา รู้จักหนทางรู้จักสร้างความเพียรอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ปล่อยให้ความเกียจคร้านเข้าครอบงำ ปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำ เราจงเป็นนายอยู่เหนือกิเลสอย่าให้กิเลสมาเป็นนายเหนือเรา ทำความเข้าใจกับสมมุติ อะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติกายของเรานี่แหละก้อนสมมุติตัวจิตของเรานี่แหละคือตัววิมุตติแต่เวลานี้เขายังหลงอยู่เขาก็เลยกลายเป็นธาตุของสมมุติ เรามาแยกมาคลายมาชำระสะสางกิเลส พวกเรามีโอกาสมากที่สุดเลย ทุกคนมีโอกาสทุกคนมีเวลา เหมือนกันหมด จะมีมากมีน้อยจะบริหารเวลาได้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์หรือไม่เท่านั้นเองก็ต้องพยายามกันไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี อย่าพากันเกียจคร้านทุกคนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันแก่เก็บตายด้วยกัน เกิดมาก็เพื่อที่จะมาสร้างความบริสุทธิ์ความสะอาดให้จิตของตัวเราเอง จะเดินถึงช้าหรือเดินถึงเร็วก็ต้องพยายามขยันหมั่นเพียรกันนะ เอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง จงพากันไปสร้างไปทำไปสานต่อกันนะ